สวัสดีค่ะ พามาหาของอร่อยกินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิ้ลพามาแถวฟ้าฮ่ามค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เป็นร้านเบเกอรี่แล้วก็กาแฟรวมกันเลย ตัวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวห้ารสสำหรับเบเกอรี่นะคะ ชื่อว่า Ai bakery หรือ Ai bakery ที่เขาว่ากันว่าเชฟเนี่ยนะคะไปร่ำเรียนมาจากอาจารย์ชาวญี่ปุ่นเลยค่ะเลยเลยทำเบเกอรี่ออกมาแบบนี้ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวกับเบเกอรี่เนี่ยเขาอยู่ในสถานที่เดียวกันนะคะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นร้านของคุณพ่อคุณแม่ค่ะสำหรับเบเกอรี่เนี่ยลูกเขาเป็นคนทำค่ะ มาถึงนี่เปิ้ลตกใจเลยเปิ้ลสั่งเมนูข้าวขาหมูไปทุกคนรู้ไหมเปิ้ลตกใจอะไร คือจานนะคะใหญ่มาก เพราะว่าราคาเนี่ยถูกแต่มาถึงนี่โอ้โหให้เยอะที่สำคัญอร่อยด้วยนะคะทุกคนเปิ้ลนี่เผลอสั่งไปหลายอย่าง เมนูซีฟู้ดกระทะร้อนสั่งมา ตกใจเลยคุณแม่มาเสิร์ฟอันใหญ่มาก แต่อร่อยมากๆ ข้างนอกกรอบดีค่ะ แล้วก็รสชาติอะพอดิบพอดี ไม่มีรสไหนนำโดดกลมกล่อมได้แบบลงตัวเลยค่ะ กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานนะคะ เปิ้ลก็เดินไปสั่งกาแฟก่อน ที่ทางร้านเขาก็แนะนำเป็นตัวมัทฉะผสมกาแฟ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นอเมริกาโน่ของทางร้าน อร่อยมากทุกคนไม่หวานจัดค่ะ ถึงจังหวะเวลาที่เรารอคอยกันมานาน นั่นก็คือเบเกอรี่ใช่ไหมคะทุกคน เบเกอรี่ของที่นี่มีเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วราคาทุกคนดูสิห้าสิบ สี่สิบ หกสิบ ถูกมากที่สำคัญอร่อยมากเปิ้ลอดใจไม่ไหวที่จะกินที่ร้านนะคะ ก็เลยสั่งมากินที่ร้านชิ้นหนึ่งโอ้โห ขนาดเปิ้ลอิ่มแบบท้องจะแตกแล้วนะ ก็ยังกินเค้กได้อยู่ คือเค้กของที่เนี่ยอร่อยมาก แล้วเปิ้ลเห็นตัวไหนเปิ้ลก็อยากกินไปหมด ก็เลยจัดเต็มกลับบ้านเป็นสิบชิ้นเลยค่ะ